เออ กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยจะตื่นสายอีกไหมเนี่ยสิบเอ็ดโมงแล้ว เฮ้ย สเต็กก็ยังเหลืออยู่ เออโอเคกินสเต็กก่อน จะบูดปะเนี่ย โอ้โหโอ้เปรี้ยว อืม โอเคปืนเดี๋ยวออกไปคืนลุงก่อนแล้วกัน หลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้คืนสักที เป็นอาทิตย์แล้วมั้งไม่ได้ไปร้านลุงเลยเนี่ย เออนั่งแต่อยู่ในบ้านช่วงนี้ขี้เกียจว่ะ เฮ้ย ดิวเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหหรูหราเลยมีคอมมี อะไรโน้ตบุ๊กด้วยเนี่ยเฮ้ย สีน้ำตาลสีแดงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถ้าสีน้ำตาลก็ต้องเป็นเครื่องชั้นสีหรือว่ายังไง อ่า <laughs> อ่าปิดปิดให้ ดิวทำไมมีพวกเครื่องปริ้นอะไรเนี่ยมีโน้ตบุ๊กอะไรเนี่ย
อ๋อพอดีว่า เออ นายทุนนะนะเขาเรียกอะไรดีอ่าเจ้าของดินที่นี่อะนะ นั่นแหละ เขาชื่อ Mister Crayfish อะนะเขาเอาของมาแจกให้คนในเมืองนี่อะนะ อืมเจ้าของที่นี่เขาดีมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยใช่เหรอ Mister Crayfish นี่เขาเป็นคนดีมากเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำไปหาอะไรกินก่อน เอ้ยไม่เดี๋ยวไปหาอะไรทำเนี่ยไปเดี๋ยวไปหางานทำมาช่วยนะดิวแล้วทำงานนายไปนั่น ไม่ว่าแต่ดิวมันทำงานอะไรมันก็บอกมีงานแต่มันก็นะ โอ้ยอาบน้ำ เย็ดโอ้โหเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ได้อยู่นะ โอ้แต่อันนี้เราก็ยังกินต่อเนาะเอาไปทิ้งก่อนเนี่ย มาไว้นี่แหละ เผื่อมีแบบตัวอะไรมากินไง นี่มีคุกกี้ด้วยเห็นเราเห็นคุกกี้พอดี สงสัยดิวใส่ไว้แหละ โอเค อ้าวทำไมวันนี้ร้านปิดอ่ะหรือยังไงอ่านก่อน วันนี้ร้านปิดโอ้ร้านปิดทำไมปิดอ่ะ เมื่อวานก็ยังเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดอะไร อะไรวันเนี้ยเออ สงสัยไปเตรียมของมั้ง บ้านนี้ก็ ว่าไม่ค่อยมีคนอยู่เนาะ มีหรือเปล่าวะเออหรือมีวะ ไม่รู้อ่ะบ้านนี้บ้านใครวะไม่เคยเห็นคนออกมาจากบ้านนี้เลย โอเคเดี๋ยวเอาปืนไปเท่านี้ ธนาคารนี่ก็บอกว่าจะมาก็ไม่มาสักที แย่ว่ะ แล้วอย่างนี้จะทำงานยังไงเนี่ย โอ้โหรถก็เริ่มมีคนมานะเออ เฮ้ย ร้านรถอันนี้ร้านรถแน่เลยเขาน่าจะเปิดแล้วล่ะเออ ใช่ไหมร้านแต่งรถเนี่ย น่าใช่ รีบวิ่งดีกว่าเอ้ยทำไมไม่ยืมรถไอ้ดิวมันด้วยเนี่ยโอ้ กลับไปยืมเดี๋ยวมันก็ไกลอีก รีบไปดีกว่า มีคนด้วยว่าแต่ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีคนเนาะ รถมาจากไหนฉันก็ยังไม่รู้เลย หรือคนทำมาขี้เกียจวางคนกับสร้างบ้านเพิ่มวะ น่าจะใช่วะ โอ้ รีบวิ่งรีบวิ่ง เอ้าไม่มีอาหารเฉย ตายแล้วจะกินอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปขอลุง อ่าคนขายปืนแล้วกัน ลุงได้ข่าวว่าลุงชื่อปืนนี่ เออโอเคเดี๋ยวไปหา ทำงานกับลุงดีกว่ารับจ้างอะไรอะไรฆ่าคนเนี่ยโอ้ เอ้ยเดี๋ยวทำไมต้นไม้เป็นอย่างนั้นน่ะ เอ้ยทำไมถนนเป็นเงี้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย โหบ้านลุงก็เป็นแบบเนี้ย ต้องถามแล้ว ลุงครับลุงครับลุงปืนครับ
อ่าว่าไงเอ้ยแกรู้จักชื่อฉันด้วยงั้นเหรออืม
รู้จักสิครับว่าแต่ลุงเสียงเปลี่ยนปะเนี่ย
อ่าช่วงนี้เจ็บเจ็บคอนิดนึงอะนะอืม
ลุงครับว่าแต่อ่าข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับทำไมเห็นแบบเละๆอะครับ
อ๋อเมื่อคืนอะนะฉันได้ก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบ เป็นเสียงเพลงการ์ตูนเก่าๆอะนะ พอฉัน อ่าออกมาดูแล้วก็เห็นตัวอะไรไม่รู้นะมาทำลายแถวเนี้ยฉันก็กลัวอยู่นะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะต้องระวังตัวนะช่วงเนี้ย
นะครับลุงเออแล้วว่าแต่งานที่ลุงจะให้ผมทำนะครับ
อ๋อฉันอ่าฉันหยอกเล่นนะนะมันไม่มีหรอกโอ้บ้าหรือเปล่าเห็นภาพนั้นก็เป็นฮีโร่บายอะนะนายไม่รู้จักเหรอ
อ้าวเหรอครับว่าอยู่ทำไมภาพคุ้นๆแล้วตกลงมีงานให้ผมจริงปะเนี่ย
อ่ามีสิมันเป็นงานขุดแร่อะนะเดี๋ยวไปค่อยไปรับงานกับลุงข้างหลังทีหลังอะนะ นี่แหละอันนี้คือราคาที่ฉันจะให้อะนะเป็นแบงค์แต่ว่าธนาคารเขายังไม่เปิดสินะ ไม่เป็นไรฉันได้ข่าวว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็เปิดแล้วล่ะ
นั่นเหรอครับโอเคเดี๋ยวผม เอาปืนเอาปืนแบบจริงได้ไหมลุง
อ่าได้ได้เอาไปเลยเอาไปป้องกันตัวนะฉันให้นายเป็นกรณีพิเศษเลยนะ
โอเคครับนี่ได้ฟรีด้วยขอกระสุนด้วยนะลุง อ่าแค่นี้พอ โอ้ยช่วงนี้เป็นหวัดเออว่าแต่ลุงขาย อะไรเนี่ยเอ้ยไม่ให้ลุงที่บอกให้ไปรับงานน่ะอยู่ไหนอยู่ข้างหลังบ้านลุงหรือเปล่าวะ เอ้ยหลังบ้านลุงก็มีเฮ้ยโอ้โหแกะสลักโคตรสวยรูปมาด้วย โอ้นี่ไงลุง อ๋อลุงเหรอครับเป็นลุงที่รับงานใช่ไหมครับ
โอ้ใช่แล้วนะ อ่าลุงปืนให้มาทำงานใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ แล้วมีงานอะไรให้ผมทำเหรอครับ
อ๋อไม่ไม่ยากหรอกนะเป็นงานขุดเหมืองอะนะ นายก็น่าจะเห็นราคาที่ได้แล้วนะ
อ๋อ โอเคครับงั้นผมขอที่ขุดหน่อยครับเฮ้ยฝนตกผมเข้าร่มก่อนเดี๋ยวเป็นหวัด โอ้ฝนหยุดตกไวจัง อ๋อเนี่ยที่ขุด มีคบเพลิงให้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหเริ่มงานวันแรกก็แบบเหนื่อยเลย ไม่เป็นไรช่วยช่วยเงินที่บ้านหน่อยละกัน โอเค แล้วแล้วว่าแต่ลุงทำไมไม่ไปทำงานเหรอครับ
โอ้พอดีอ่ามันเป็น ช่วงหยุดพักอะนะวันพฤหัสกับวันศุกร์ฉันหยุดอ่ะ ส่วนวันจันทร์กับวันอังคารพวกนายหยุดนะนะ เฮ้ยไม่ใช่นายคนเดียวสิอืม
อ๋อโอเคครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ รู้สึก ต้องไปขุดตรงไหนเหรอครับ
อ๋อมันจะมีเหมืองอยู่นะมันเป็นอาณาเขตบ้านลุงทั้งหมดเลยแถวเนี้ย ก็ขุดได้เลยนะตามใจเลย ถ้าเจออะไรใหม่ๆก็ขุดมาด้วยนะเดี๋ยวลุงจะเอาเอาไปตีราคาให้
อ๋อโอเคครับ แสดงว่าเจออะไรใหม่ๆก็จะยังไม่ได้เงินสินะได้แต่ถ่านกับเหล็ก ไม่เป็นไร เรามาลองขุดดู เหมืองนี่เหรอ ไม่สิต้องเป็นเหมืองที่มีท็อตแล้วหรือเปล่า โอ้ยช่วงนี้เป็นหวัด เหมืองไหนวะนี่เหรอ ไม่มีหรือเปล่าโอ้นี่แหละน่าใช่ โอ้ยมีฐานด้วยอะไรเนี่ย โอ้มีท็อตเพิ่มเพิ่ม อยู่ตั้งใกล้ทำไมลุงเขาไม่ขุดฐานเนี่ย สงสัยแบบลุงเขาไม่ได้มองมั้ง โอเค เอ้ย มันงานใช้แรงงานสินะเออลืมขอข้าวเขากินเลย ไม่เป็นไรที่บ้านมีคุกกี้อยู่ว่าแต่ดิวมันกินอะไรวะ เออ มันก็ไม่ได้มืดมากนี่ โอเคเจอเหล็กขุดไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน เออ เจอเห็ดด้วย เอาไปแหละเอาไปเอาไป เราไปทำซุปเห็ดกินได้ ลุงก็น่าจะให้แหละเพราะว่าลุงเขา friendly ดี ว่าแต่มันจะไม่มีตัวอะไรใช่ไหมเนี่ย อี โห ปักท็อตก่อน โอ้เรียกสกินเตอร์เลยคบเพลิงสิ อืมขุดให้ได้เยอะๆเลยละกัน อ๋อวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน รู้สึกจะเหนื่อยมากนะโอ้ต้องรีบกลับไปอาบน้ำแล้วเหนื่อยอ่ะ โอ้ย โอเค ทอดขึ้นก่อนเลย เราขุดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาลุงทำไมลุงยังไม่กลับบ้านอ่ะ
อ๋อก็ รอแกสิ
เอาว่าแต่ลุงนอนไหนเนี่ยผมอยากรู้จริง
เออฉันนะนะฉันก็นอนกับลุง ลุงปืนนี่แหละนะแต่ว่าอ่าฉันอยู่อีกห้องหนึ่งอะนะ
อ๋อครับอยู่ห้องใต้ดินหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกแบบเห็นแบบมันเหมือนเป็นร้านขายปืนตลอดเลย
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วห้องนอนมันอยู่อ่าใต้ดินนะเนาะ
อ๋อครับ นี่ผมขุดมาได้เยอะเลยได้เห็ดด้วยผมขอกลับบ้านนะครับ แล้วก็อ่าที่ขุดนี่เอาไว้ในกล่องนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อรู้ดีจริงๆเลยนะใช่แล้วล่ะ
ครับอุ้ยโอ้โหมีโอ้โหสเปรย์สีน้ำตาล ของหายากไหมเหรอวะสีน้ำตาล หินก็เก็บไปด้วยแล้วกันรู้สึกหินไม่ได้ราคา อันนี้อะไรไม่มี ลูกปืน
อ่าขุดเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อใช่ครับผมขอแลกเป็นเงินนะ
อืมน่าน่าจะได้เยอะน่าดูเลยนะ
ขอบคุณครับ โอ้โหแค่ทำงาน ทำงานแค่นี้น่าจะได้เงินโคตรเยอะเลยอะ ถ้าไปถอนธนาคารนี่รวยเลยมั้งเนี่ยแค่งานขุดแร่เนี่ย โหได้เงินมาโคตรเยอะเลยเฮ้ยโหรวยเลยมั้งเนี่ยได้โคตรเยอะเลยลุงเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังอะผมว่ามันผิดเรทนะเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะ เฮ้ย โอ้โอ้ผิดเรทไปเยอะเลย อืมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ดีนะเดี๋ยวลุงไม่มีเงินข้าวกินข้าวนะ เอาเงินคืนฉันได้ไหมอ่ะสัก อ่า สัก สี่กองอ่ะ
โอ้ลุงอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ่าเออเราคนกันเองน่ะน่ะ
โอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ในกล่องนี้แล้วกันสี่กล่องใช่ไหม โอเค เออลุงว่าแต่แบงค์นี่มันแลกได้เงินเยอะไหมหรือว่าได้น้อย
อ๋อ มันไม่ใช่เหรียญทองอะนะมันจะเป็นเหรียญอีกแบบหนึ่งอะนะเหรียญ มันเป็นเหรียญแบบเหรียญเงินนะนะ ก็ได้ราคาเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันน้อยกว่าเหรียญทองเยอะเลยนะ เพราะว่าเขามีนโยบายอ่ะนะประกาศว่าให้เมืองทุกเมืองเนี่ยเปลี่ยนเป็นเหรียญเงินดีกว่านะ
เอาเหรอลุง
อ่ะใช่ใช่เหรียญทองก็มันเป็นของที่มีค่ามากถ้าใครมีนี่ก็โอ้สุดยอด
โอ้ผมก็มีอะเนี่ย เออเออจริงๆผมไม่มีหรอกเพื่อนผมมี โอเคกลับบ้านก่อนโอ้ มืดแล้วโอ้กลับบ้านก่อน